สวัสดีลูกค้าอุตสาหการช่างนะคะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ2ตัว สองรุ่นนะคะ ทำสีเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ มาดูคันนี้ก่อนเลยนะคะคันนี้ทำเป็นสีชมพูอมม่วงมุกนะคะ ชมพูอมม่วงมุก นี่สีของเขาออกจากเข้มหน่อยนะคะไม่สีชมพูแป่นนะลูกค้านะคันนี้นะคะตัวรุ่นของเขาจะเป็นฮีโน่นะคะสมอ210แรงนะคะ JO8C นะคะลูกค้า หัวนอกคัสซีไทยนะคะ นี่คันนี้กำลังทำเสร็จใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะเป็นตัว สมอนะคะ รุ่นสมอหน้ายักษ์เรามี2คันนะคะ สมอหน้ายักษ์จะอยู่ที่ JO7C 175 แรงม้านะคะแต่ถ้าลูกค้าท่านใดต้องการหาปั๊มสาย JO8C นะต้องรุ่นนี้เลยคันนี้เลยนะคะลูกค้าสมอนะคะ210 JO8C นะคะ คัสซีของเขานะคะ จะ นี่มาเต็มเลย เป็นคัสซีไทยนะลูกค้านะของเขา คัสซีเล็กนะคะแต่ว่าเราดามเหล็กคัสซีให้ลูกค้าบนล่างเลยนะคะแบบหนาๆกันไปเลยนะ ให้ลูกค้าดูว่านี่หนาแค่ไหน นะคะ คันนี้ทำสีใหม่สดๆร้อนๆลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เป็นตัวสมอก็ เข้ามาชมได้นะคะ ข้างในอาจจะยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะคะเพราะว่าเพิ่งลงสีเสร็จนะ ออกม่วงอ่ะชมพูอมม่วงนะคะ นี่เห็นไหมพอมันสะท้อนแสงมันก็จะเป็นสีม่วงๆลูกค้าท่านใดสนใจนะคะตัวนี้หน้ากระบะดำเขาก็จะแต่ง ลายเป็นธงชาติอังกฤษนะคะ ยังไม่ใส่กันชนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ความยาวของกระบะลูกค้าไม่ต้องห่วงนะคะของเราทำมาตรฐานเลยนะคะ3เมตร60รวมฝาท้ายความกว้าง2เมตร15ฝาข้าง50ระแนง2ไม้นะคะลูกค้า นี่ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะตัวนี้นะคะก็มาชมตัวได้เลยปั๊มสาย JO8C นะคะ210แรงเป็นตัวสมอนะคะเป็นหัวนอกคัสซีไทย เขาเรียกว่าอะไรนะอะไหล่นอกหมดเลยนะคะเข้ามากับหัวเก๋งนะคะเป็นชุดของนอกหมดเลยยกเว้นคัสซีนะคะเป็นคัสซีไทยนะคะลูกค้านี่ ก็จะประมาณนี้ลายหลังกระบะดำนะคะทางช่างสีเป็นคนจัดการเองเลยนะคะลวดลายของเขาก็จะเป็นเบนเทนนะคะตัวการ์ตูนเบนเทน นะคะนี่เดี๋ยวพาไปดูคันต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ คันนี้นะคะ ก็เป็นคันที่2นะคะ คันที่2ที่เราจะแนะนำนะคะ เป็นตัว Hino Mega Series 500 นะคะ 210 แรง JO7E Common Rail นะคะ คันนี้เป็นหัวคัสซีนอกค่ะ ด้านหลังเป็นหัวนอกคัสซีไทย ลูกค้าสนใจนะคะ ทั้ง2ตัวนี้ แตกต่างแต่ลงตัวนะคะ ลูกค้าทั้งคัสซีไทยคัสซีนอกนะคะ ของเราคัดคุณภาพนะคะ สีของเขาจะเป็นสีเขียว สีเขียวมิ้นท์นะคะ สีเขียวมิ้นท์จะมีหลายเลเวลนะคะ ลูกค้า นี่ก็ ตัวนะคะ ตัวชุดแต่งของเขาก็จะมาติดกับรถมาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแก้มนะคะ ปังตอ กันชนนะคะ ก้านกระจกก็คือติดมากับรถเลยนะคะ คันนี้สเปคของเขาจะ เท่ากันนะคะ เท่ากันกับตัวสมอนะคะ ความยาวของกระบะนะคะ จะอยู่ที่3เมตร60 รวมฝาท้ายความกว้าง2เมตร15 ระแนง2ไม้นะคะ เสาสูง 85-90 นะคะ ราวๆนี้เลย เราทำมาตรฐานตามมาตรฐานเลยนะคะ ลูกค้า ราคาคันนี้นะคะ ลูกค้าอยู่ที่85 นะคะ 850,000 บาทนะคะ คันนู่นนะคะฮีโน่สมอนะคะ จะอยู่ที่ 740,000 บาท ลูกค้าสามารถนะคะ เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ลูกค้า ราคาต่อรองหน้าร้านได้ค่ะ เราลดให้พิเศษพิเศษไปเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สอบถามเข้ามาหรือว่าลูกค้าจะโทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0801643994 นะคะ 0895849435 ค่ะ เสี่ยสุชาติรับสายนะคะ เราแต่งคันนี้เราแต่งตัวบังโคลนเลสให้ด้วยนะคะ ลูกค้าในราคานี้รับรองว่าคุ้มสุดคุ้มนะคะ นะคะ ตัวภายในนะคะ เรายังไม่ได้ใส่เบาะให้ลูกค้านะ ยังไม่ได้ติดตั้งเบาะนะคะ เพราะว่าสีเพิ่งเสร็จนะคะ สีเพิ่งเสร็จแล้วก็ภายในยังไม่ได้ขัด ยังไม่ได้ล้างอะไรเลย ยังไม่ได้ล้างหัวนะคะ สีนี้จะออกเป็นสีมุกมุก เขียวมุกมุก นะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายค่ะ นี่บังโคลนเลสยังไม่ได้ใส่ ยังไม่ได้เปลี่ยนยางนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนยางทั้งสองคัน เพราะว่าสีเพิ่งเสร็จออกมาเมื่อเช้าเลย นะคะ นี่คันนี้ที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ ที่โพสต์ลงไปเนาะ เป็นรถของลูกค้าที่เอามาทำฝาข้างใหม่ เป็นรถของอู่สอการช่างเหมือนกันนะ พื้นนะคะ เราใช้เป็นพื้นเหล็ก4 มิล ตั้งแต่ต้นตั้งแต่เดิมแรกเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นี่ ชอบนะคะ ด้านท้ายของเขามากเลยคันนี้นะคะ ก็คือทางช่างสีนะคะ เล่นลวดลายได้แจ่มมากๆนะคะ สีสดนะคะ แล้วก็สวยมาก ลงเงา3รอบด้วยกันนะคะ ลูกค้ารับรองว่าเงาวับๆนะคะ ให้ดูสี คันนี้ คัสซีนอกนะคะ คัสซีเขาจะหนาอยู่นะคะ แล้วก็ดามเหล็กคัสซีประมาณเส้นเดียว ดามบนนะคะ ดามบน แต่ว่าเหล็กดามคัสซีของเราใช้แบบหนานะคะ ทนทานต่อการใช้งาน สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะ สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็จะเป็นเปลี่ยนยางใหม่ 6 เส้นนะคะ แบตใหม่ 2 ลูกนะคะ เสริมแหนบหน้าหลังเปลี่ยนกองนอกกองใน นะคะ แล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็ดูน้ำมัน เกียร์น้ำมันเฟืองท้ายนะคะ ก็คือของเหลวทุกชนิดก็คือเราดูแลให้ลูกค้าเลยก่อนลูกค้าออกรถไปใช้งานนะคะ เบ็ดเสร็จก็คือ 95% เลยนะคะ อีก 5% ก็คือลูกค้ารับรถไปแล้วลูกค้าก็ดูแลก่อน วิ่งดินก็คือจะเป็น อาจจะระบีนะคะ ตามจุดต่างๆที่เขาให้ทำนะ แล้วก็วิ่งดินได้เลยนะคะ เพราะว่าเราดูแลลูกค้าทุกอย่างหมดเลยนะคะ ที่กล่าวไว้ข้างต้นเลยนะคะ ลูกค้า เบาะของเราก็จะเป็นเบาะหนัง VIP ค่ะ ทั่วไปเลยนะ เบาะดำด้ายแดง หรือว่าเบาะดำคาดกลางด้วยสีแดงนะคะ อยู่ที่ลูกค้าเลือกเนาะ สีนี้สีสด จริงๆของเขาก็คือสวยมากเลยนะลูกค้านะ ก็คือลูกค้าสนใจก็เข้ามาสอบถามได้เลย ต่อมานะคะ ลูกค้าเห็นแวบๆนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นIsuzu Robocop 210 นะคะ 4HK เป็นเทอร์โบเขามาเร็วเหมือนกันนะคะ ลูกค้านะคะ คันนี้ทำเป็นสีขาวมุกค่ะ เล่นลวดลายสีตัดได้ ตัดลายด้วยสีเขียว ลายเพชรนะคะ นี่ ความยาวของเขาทั่วไปเลยลูกค้า3เมตร60รวมฝาท้าย ลูกค้าฟังไว้นะคะ หัวตอนเดียวเนี่ยก็คือช่วงเขาจะสั้นอยู่แล้วเนาะช่วงหัวเก๋งเนาะจะเป็นตอนเดียวความยาวของกระบะเนี่ยเราจะทำเป็นมาตรฐานให้พอดีช่วงตัวรถนะคะ เป็น3เมตร60รวมฝาท้าย ถ้าเป็นแคปนะคะ ลูกค้าถ้าเป็นแคปคือจะเป็นแบบด้านหลังตรงนี้นะคะเราก็จะวัดช่วงหลัง ก็จะเป็น3เมตร55รวมฝาท้ายนะคะ3เมตร55รวมฝาท้าย แต่ความกว้างนะคือเท่ากันเลยนะคะ2เมตร15นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็คือลูกค้าเข้ามาชมตัวได้นะ ราคารุ่นนะคะ รุ่นนี้นะคะย่อมเยาวมากเลย ลูกค้าสนใจก็คือมาชมตัวได้นะคะ หน้าร้านมาลองฟังเสียงเครื่องยนต์ได้เลยนะคะ มาลองฟังเสียงตัวรถนะคะ อยาก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตรงไหนก็คือลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยนะคะ เรามีข้อมูลเพื่อที่จะรองรับลูกค้าบริการลูกค้านะคะ ลูกค้าอยากรู้หรือว่าสอบถามตรงไหนก็คือถามได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะทักแชทเข้ามาสอบถามที่เพจอู่สอการช่างทางภาคชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ได้เลยนะคะ และก็อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นช่อง YouTube เนาะอู่สอการช่างวรรค2นะคะอู่สอการช่าง2นั่นเองนะคะ ลูกค้า ฝากแชร์ด้วยนะ ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้แม่ค้านะคะ ในการทำคลิป ให้ลูกค้าได้รับชมนะคะ เพิ่ง ทำช่องมา ขึ้นมาใหม่นะคะ เพราะว่า เพิ่งจะ ได้มากลับมาช่วยงานที่บ้านนะคะ เพิ่งจะได้กลับมาช่วยงานที่อู่นะคะ ก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่เลยนะคะ ความยาวอู้ยาวมากเลย <laughs> ต้องขอตัดจบนะคะ ลูกค้าต้องขอตัดจบก่อนนะคะ ยังมีอีกหลายรุ่นนะลูกค้านี่ยังมีอีกหลายรุ่นเลยลูกค้านี่ นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็เข้ามาชมตัวได้นะ ที่อู่สอการช่างนะคันนี้นะคะอาจจะแนะนำเป็นตัวรุ่นไปเป็นรุ่นไปนะคะ คันนี้เป็น Hino Mega JO 8C 210 แรงค่ะ คันที่ 2 เป็น JO 8C เช่นเดียวกันหัวนอกคัสซีไทยนะคะ เป็นของลูกค้าจังหวัดชัยภูมิ คันสีขาวตรงนู้นเป็นตัว JO 7C 175 แรงม้านะคะ ปั๊มสายเช่นเดียวกัน เป็นของลูกค้าจังหวัดอุบลราชธานี ส่วนฝั่งนู้นนะคะ เป็นตัว JO 7E นะคะ 210 แรงของมันเร็วนะคะ ยังว่างอยู่ให้ลูกค้าได้เลือกและรับชมนะคะ ลูกค้า นี่เข้ามาชมตัวได้นะ นี่มีให้เลือกหลายรุ่นเลย แล้วก็มีเป็นฟูโซ่2คันด้วยกัน 3 คันด้วยกันรวมด้วยยางเก้านะเป็น 3 คันนะคะ แล้วก็มีเนก้าคัสซีไทยลูกค้าก็เข้ามาสอบถาม แล้วก็เข้ามารับชมได้เลยนะคะ ฝากลูกค้าไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเวลาไปประมาณ 8 นาทีด้วยกันต้องขออภัยลูกค้านะคะ อาจจะนานนิดนึงลูกค้าทนฟังหน่อยนะ ฝากลูกค้านะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางอูสอการช่างด้วยนะคะ ฝากลูกค้าไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบคุณลูกค้าที่ติดตามรับชมนะคะ ทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจด้วยกันนะคะ ขอบคุณลูกค้าทางช่อง YouTube แล้วก็ ที่มาซื้อนะคะรถจากอู่สอการช่างนะคะ แล้วก็ลูกค้าทางที่ทำงานทางเกาหลีนะคะ เกาหลีญี่ปุ่นที่มาสอบถามเรื่อยๆเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจนะคะ แล้วก็ออกรถกับทางอู่สอการช่าง ขอบคุณลูกค้านะคะ มากๆเลยนะคะ ที่ชื่นชอบผลงานขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ